นี่นะฮะ เรากำลังจะขึ้นไปแมปหิมะกันนะครับ เอ้ย ลงมาด้านล่างสินะ นี่คือแท่นยกนะครับ เรากำลังจะไปเมืองหิมะกันแล้วนะฮะ นี่ถึงแล้วก็จะมีพรให้เช็คนะครับ แน่นอนถ้ามีพรให้เช็คขนาดนี้ เราก็ต้องเจอของหนักอยู่แล้วนะ นี่พอเดินมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอกับน้องทหารม้าราตรีในยามค่ำคืนนะ หิมะหนาวเหน็บ แต่เผอิญทำไมน้องต้องอยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างบนอีกแล้วจะเหลือเหรอน้อง พี่ชอบยืนยิงบนหลังคานะครับ เพราะว่าพี่ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ พี่ต้องไปทำธุรกิจนะ นี่ ในแมปหิมะนี่มี ทหารม้ารับตีนะเยอะนะครับ มีแก๊งสองตัวด้วยนะ นี่เป็นแก๊งแรกเลยนะที่มีตัวเดียว น้องก็ยังเออเออนะครับ ทำอะไรไม่ถูก เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันจะขี่มามันได้ยังไง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทำไมทหารม้าราตรีมันน่าสงสารขนาดนี้ เรียบร้อยครับ ตุงแช่ ตุงแช่นะฮะ น่าสงสารนะ ปล่อยให้เขา โอ้ ตายแล้ว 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 โอ้ หมดพอดีเลยฮะ มีงานได้งานงอก เราก็จะได้เถ้าสงครามมายาโจมตีประสานนะครับ เถ้าสงครามมายาโจมตีประสานนะฮะ ใส่คุณสมบัติและทักษะลงไปในอาวุธได้นะฮะ อาวุธที่ใส่ได้ก็คืออย่างดีนะครับ ทักษะต่อสู้มายาโจมตีประสานเป็นทักษะต่อสู้จากบ้านเกิดของทหารม้าราตรีนะครับ สร้างเงามายาของอดีตอาจารย์นะ บุกโจมตีฟาดฟันไปด้วยกันใช้กับอาวุธดามยาวและดาบสองปลายนะครับ นี่ ดาบสองปลายนะ เดี๋ยวเราจะมาเทสนะ ดาบสองปลายรุ่นแรกเลยนะครับ ไกลมากเลยนะฮะ เรียกว่าเตรียมตัวไปฟัดกับมาลาเนียได้เลยนะฮะ อันนี้ ฟึบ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  หลบปุ๊บใส่โชะหลบฟึบใส่โชะนะฮะ ค่า delay ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะฮะ ใช้ได้นะครับ สวยด้วยนะฮะ เรียกอาจารย์มาฟันด้วยฮะ เดี๋ยวเราไปลองกับของจริงกันเลยนะครับ ขอดูนะฮะ ใส่ทักษะเวทลงไปได้ไหม จะใส่อาวุธเยือกแข็งลงไปนะ โอ้โห แม่เจ้า นี่ ใส่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อาวุธพลังเวทนะ แล้วก็ดาบล่องหน เฮ้ย ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ ใส่ดาบแดงได้ด้วย จะใส่ไฟนะครับ แม่เจ้าอย่างโหด เป็นเถ้าสงครามที่สวยงามมากเลยครับ นาย รู้จักเราว่าอ้าวไม่ถึง อือหือนี่โดนโล่ไปก่อนทีหนึ่งนะครับ ยังเอาอยู่นะยังฟาดทะลุโล่ได้นะครับ โอ้ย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 ยังเหลือ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ว่าไงน้อง โอ้โห สองตัวรวดนะฮะ ว่าไงน้อง ฟึบฟึบ โอ้โห อือหือ ไม่ทันต้องตรงตั้งตัวนะฮะ ไม่ต้องตั้งตัว โอ้โห เอา เดี๋ยวบัฟก่อนนะ ให้มันสวยๆนะครับ เออจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เชิบเชิบ อื้อหือ อย่างโหด เชิบเชิบ อื้อหือ ไม่ต้องเมื่อยมือเลยนะฮะ เชิบเชิบ อื้อหือ เท่มากครับ ไม่เหลือ ไม่เหลือให้เลย เป็นไงบ้างฮะ เถ้าสงครามสุดหล่อ